สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็เช้านี้นะครับเราก็มาคุยกันเพลินๆอีกแล้วนะครับ ก็เป็นคลิปแนว Podcast อีกแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวลองฟังกันดูนะฮะว่าจะมีเรื่องราวอะไรเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะฮะว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่คนที่อาจจะมีความคิดว่าแบบรู้สึกกำลังหึงหวงน้องผิดปกติอยู่หรือเปล่าเลยโพสต์แบบนี้ขึ้นมานะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ ก็จากโพสต์ที่เห็นนะครับ เดี๋ยวแอดขออนุญาตอ่ะไม่โชว์ account ที่เขาโพสต์นะฮะ ก็เอาเป็นข้อความละกันเนาะกับรูปที่เขาลงเอาไว้แบบนี้ละกันนะฮะ แอดกิฟ
แอดโป้ย
แอดกิฟสนใจเรื่องนี้ไหมโอ้โห
<coughs> สองคนพี่น้องไปกินน้ำก่อนไหม
อ่ะ ตามเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปให้แอดกิฟฟังสั้นๆเลยนะเอาแบบนิดเดียวเลยนะ
เล่ามาก่อน ได้
ก็คือเขาจะมีการลงรูปนะฮะ ก็เป็นเขาเรียกว่าครอบครัว A ละกันนะฮะ ครอบครัว A นึกออกไหมกิฟ
อืม
ไม่ใช่ครอบครัวพี่นิวนะ
เอ้ย
ครอบครัว A นะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่า
อาโน
ชวาชเน็กอ่า
ชวาสเนเกอร์
เอาอีกแล้ว เป็นคนเหล็กกันอีกแล้วนะ ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัว A นะครับ มีความเขาเรียกว่าสนิทสนมชิดเชื้อนะครับกับสมาชิกหรือว่า member นะ ทุกคนเลยนะครับใน Blackpink มาโดยตลอดครับ เขาบอกว่าครอบครัว
อืม
A เนี่ยให้การสนับสนุนนะครับ ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแวดวงแฟชั่นนะครับ
อ่า
อ่ะ ให้กับอ่า member Blackpink มาโดยตลอด
ก็ฟังแล้วก็ปกตินี่
เออ ฟังดูแล้วก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
เองไงไงแอดมันไม่ขัดใจแอดตรงไหน
ไม่ได้ขัดใจ
คะ
ก็ ก็ฟังดูก็ปกติไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
อืม
ทุกคนฟังมาถึงตรงนี้เนาะ แต่ว่าเขาก็ปิดท้ายประโยคเอาไว้ครับว่า
ได้
ดังนั้นอย่าคาดเดาว่าพวกเขาเนี่ยใกล้ชิดแค่กับลิซ่าคนเดียวเท่านั้นนะฮะ
อ๋อรู้เลย
อ๋อ
ยาวไปไหม
อ๋อ ยาวมาก
ถึงคลองโอ่งอ่างเลยนะเมื่อกี้
จะพูดอะไร จะพูดอะไร
ก็คือสรุปเลยว่าข้อความเนี่ยเขาอาจจะรับไม่ได้กับภาพล่าสุดที่ออกสื่อออกโซเชียลมีเดียว่าครอบครัวตัวเอเนี่ย
อ่ะ อืม อ่า
มาดูน้องลิสเพราะว่ามันมีข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าจริงๆอ่ะเขาติดอีกงานหนึ่งงานใหญ่แล้วเขาต้องรีบบินมาตรงนี้เพื่อมาเชียร์น้องในคอนเสิร์ตการกุศล
อ่า ใช่ บินตรงมาเลย อ่า
นู่นนี่นั่นแล้วก็มีภาพความสนิทสนม
อ่ะ ให้เห็นเนาะ
อ่ามีคนยกนิ้วลิงไซอยู่ชั้นบน
อืม
อะไรแบบนี้แล้วก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องขนกันมาทั้งหมดก็เลยอาจจะบอกว่าเอ้ยคุณอย่าเข้าใจผิดไปเองนะว่าเขามาดูมาเชียร์เฉพาะลิซ่า
อืม อ่า อ่า
แต่จริงๆเขาสนิทกับ Blackpink คนอื่น
อืม
ซึ่งถามว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่
อา
ซึ่งถามว่าจริงไหมก็จริงที่เขาสนิทกับทุกคน
คือถ้าเรามองเป็นกลาง ๆ นะครับ อะ เขาซัปพอร์ตทุกคน หรือว่าเขาสนิททุกคนเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหม แต่ว่าถ้ามีการที่อาจจะสนิทกับใครสักคนที่มากกว่า มันก็มีความเป็นไปได้ นึกออกไหมกิฟ
เขาเรียกว่าสนิทในบทบาทไหน
เพราะถามว่า อะสมมุติสมมุติอ่า อาสมมุติเรามีเพื่อน
อ่า
ห้า คนใช่ไหม
อ่า
อะ แล้วก็มีกลุ่มของเรา ห้า คน เราอาจจะสนิท สี่ คน แต่คนที่ ห้า เนี่ยอาจจะสนิทมากกว่านิดหนึ่ง
เออ
มันก็มีความเป็นไปได้
มันก็มีความเป็นได้แต่
ซึ่งมันก็ต้องดูจากบริบทหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการมาร่วมชมโชว์ทั้ง ๆ ที่มีธุระ
แต่
การตั้งใจมาชม หรือ
อ่า
หลาย ๆ อย่างที่มีข่าวออกมาไป <tsk> แหมจะพูดว่าแม้กระทั่งเคสมือถือ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ยังสามารถที่จะพอเข้าใจได้ในจุดนั้น
ตัวย่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อา
คราวนี้ต้องเข้าใจบริบทกันก่อนนะคะทุกคนว่าที่เขาบอกว่าสนิทกับ member คนอื่นเนี่ย เพราะทุกคนก็เป็น
อา
เอ่อ จี บีเอ
เขาเรียกว่าร่วมร่วมงานกันอยู่แล้วอาเขาก็ต้อง
อยู่ในเครือ แอล วีเอ็มเอชอะไรแบบนี้
เทกแคร์ ทุกคน
ถูกต้อง แต่เราจะเห็นว่าหลายๆภาพหลายๆโมเมนต์เนี่ยมันมีความเป็นส่วนตัวมากกว่า
อา ถูกต้อง
เมื่อเวลาเป็นเรื่องราวของน้องลิส
อืม
ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็ตะโกนออกมาเลยแหละ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่สนิทชิดเชื้อ
<chuckles> อา ถูกต้อง
เนาะ คราวนี้สิ่งที่ตั้งคำถามเดียวก็คือ ทำไมประเด็นนี้ต้องเป็นข่าว
อา
โดยเฉพาะในสื่อเมืองนอก
คือจะบอกว่าข่าวข่าวนี้เนี่ยที่เอามาให้ดูเนี่ย ก็คือเป็นแฟนคลับน้องแหละ แต่ว่าเป็นคนต่างประเทศนะ อะ แยก แยกก่อนนะ เป็นต่างประเทศเอามาโพสต์
อ่า
แล้วก็ใส่แคปชันแบบนี้ แต่ว่าตัวเนื้อหาที่เขาเอาลง เอาลงเนี่ย เขาเอามาจาก อ่า หน้าเว็บบอร์ดข่าวของเกาหลี
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเป็นความเห็นของชาว Knet เพราะฉะนั้นที่เขามาโพสต์ทั้งหมดเนี่ย ก็คือเขาไปอ่านความเห็นของชาว Knet ซึ่งแอดก็เข้าไปนั่งดูมาเหมือนกัน
ก็คือชาวเคเน็ตจะพูดทำนองว่า โอ๊ย ไม่ได้สนิทกับลิซ่าคนเดียวหรอก กับคนอื่นก็สนิท อะไรประมาณนั้น
อา ถูกต้อง แล้วก็มีบางฝ่ายบอกว่า
อืม
คนที่พูดเนี่ย ก็คือเหมือนกับอาจจะเป็นแบบแฟนคลับของคนอื่นหรือเปล่า อะไรแบบนี้
อ๋อ
อ่า ก็มีหลายประเด็นแยกออกไปอีก
ใช่ เพราะจริงๆเนี่ยไม่น่าจะต้องเป็นประเด็นที่เอามาจับจ้องแบบนี้ใช่ไหม
ถูก แล้วเขาก็ไปโพสต์กัน โอ้โฮ เป็นเรื่องเป็นราวใน ในเว็บไซต์ ในเว็บบอร์ดของเขาเนี่ย ชาว Knet เนี่ย
คราวนี้ก็มาโต้เถียงกัน
อา
เยอะแยะมากมาย
ซึ่งก็จะมีคน
อืม
เขาเรียกว่าส่วนหนึ่งใน Knet เนี่ยไม่ยอมรับที่ว่า
อืม
เฮ้ย ทำไมคุณ คุณ แอ่ คุณลูกพี่เนี่ยเขาดูสนิทชิดเชื้อกับน้องของเรามาก
อืม คือ
ประมาณหนึ่ง อา
ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นผู้พิการทางสายตา เนื่องจากข้างหลังเคสเนี่ยมันก็เห็นอยู่เนาะ
<chuckles> อ่า
ตัวย่งตัวย่อเนี่ยมันคือมันไม่ชัด
แอดกิฟ
จะต้องตัดริบบิ้นแถลงหรือยังไงต้องการอะไรฮะ
ไม่ใช่ ก็ เอฟเอ ก็บอกแล้ว F ก็คือ Federer เป็นนักเทนนิส
อ่ะน้องเล่นกีฬาขึ้นมาอีก
A คืออาโน คือคนเหล็กน้องชอบหนัง
ชอบหนังชอบกีฬา
เนี่ยเขาอยากได้ยินอะไรที่เราพูดแบบนี้ไง ชาว Knet อะ
อ๋อ
นึกออกไหม
อ่า อ่า ก็คือ
อ่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวเอางี้ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวแจกที่ปิดหูปิดตาอะไรกันไปละกันถ้าเกิดว่ามันรับไม่ได้กันขนาดที่ต้องตั้งโพสต์อย่างนี้นะ
<chuckles> โอ้โฮ เอา เอาเป็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยยังไม่มีการแถลงอะไรออกมาก็จริงนะครับ
อืม
แต่ว่าด้วยบริบทต่าง ๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันพอจะคิดแบบนั้นได้นิดหนึ่งแล้วกัน อะ เอานิดเดียวพูดแค่นี้
เอาง่ายง่ายง่ายๆสำหรับคนที่สนใจแล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กับเรื่องนี้เยอะๆนะมันมีสองกลุ่มด้วยกัน
อา อา
หนึ่งกลุ่มคนรับไม่ได้
อา
สองกลุ่มคนอิจฉา
อ
มันืมีแค่นี้เลยสำหรับประเด็นนี้แล้วจุดเริ่มต้นก็คือชาวเคนเนต
ม อาใช่
มาทางจากใช่ไหมเกาหลีเกาใจขึ้นมาอีกคราวนี้คือ
เออ
คืออะไรถ้าแอดโป้ยบอกว่าเอ๊ะแฟนคลับของน้องเป็นคนมาโพสต์คือหมายถึงอะไรเขาเอาประเด็นนี้มาขยายเหรอว่าทำไมถึงมองอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เขามาขยาย
อืม
ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
อืม
K-Net มองแบบนี้ ซึ่งคือมันลึกถึงขั้นที่
อืม
K-Net บางคนเนี่ยพูดว่า Lisa เนี่ยเจริญเติบโตได้ขนาดนี้ เพราะว่ามีแชโบลหนุนหลัง
อืม
แชโบลคืออะไรกิฟต์ขยายความหน่อย
แชโบก็คือตระกูลที่เขา
ตระกูลที่ร่ำรวยใช่ไหม
ทำธุรกิจแล้วก็เรียกว่าจองจำอ่ะ
อา
ธุรกิจของประเทศนั้นๆไว้เลยอ่ะอยู่ในกำมือสมมติอ่าเจ้าสงเจ้าสัวนายห่างนายฮออะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ อ๋ออะ แต่ก่อนจะไปกันต่อเรื่องแชโบลเนี่ย
เออ
แอดพูดเลยนะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โห ไม่มีแชโบล ลิซ่าก็รวยมากอยู่แล้วนะ คือความรวยของลิซ่าเนี่ย
คือ
อยากจะท้าคนที่มาพิมพ์ว่าเลยนะว่ากล้าเปิดยอดเงินในบัญชีไหม เทียบกับลิซ่าดูเนี่ย ดูซิว่าน้องมีเท่าไหร่แล้วคุณมีเท่าไหร่นะ
คือถ้าน้องจะผันตัวมาทำธุรกิจเนี่ยน้องจะเป็นแชโบด้วยตัวเองทันทีเพราะว่า
โอ้โหถูกต้อง ถูกต้อง
น้องจะเปิดได้ทุกแฟรนไชส์โรงเรียนสอนเต้นเครื่องประดับอ่า
เอาอะไรอะ สินค้าแฟชั่นเอ่อ กระโปรงกระเป๋าได้หมดอะ
คอสเมติกอะไรก็คือขอแค่ดีดนิ้วลงไอจีอ่ะ
ขอแค่น้องทำอะถ้าน้องอยากทำอะ
น้องจะเป็น น้องจะเป็นแชโบด้วยตัวเองทันที
พูดตรงๆเลยนะ น้องสามารถสร้างกระเป๋าที่ต้นทุน ห้าสิบ บาท แล้วขายใบละ ห้าหมื่น ได้อะ ด้วยความ
ห้าห้าล้านแอดโป้ย
แต่ อ่ะ ก็ได้อีกอะ
ลิซ่าถือคือห้าล้านแน่นอน
ด้วยความที่ต้นทุนคือคำว่า Lisa และ Lisa นะฮะทุกคน เพราะฉะนั้น่เป็นไปได้หมดเลย
ใช
เพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นแชโบที่พูดออกมาเนี่ย แอดคิดว่าอันนี้ไม่ควรคอมเมนต์เป็นเคเน็ตที่เฮงซวยมาก นึกออกไหม
อืมเข้าใจ
ใช่ ส่วนเรื่องที่ว่า อุ๊ย สนิทคนนั้นคนนี้สนิททุกคนนั่นแหละ อย่าคิดไปเองเนี่ย อ่า เราก็มองตามบริบทที่เกิดขึ้นละกันเนาะ มันก็คงพอจะเดากันได้แหละว่าเขาสนิทกับใครเท่าไหร่เนาะ มีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะ
ก็ ก็อย่างที่บอกว่าแยกง่ายๆว่าโอเค member แต่ละคนของเราเนี่ยเนาะน้องๆทำงานกับเขาจะมีภาพ
ถูกต้อง
moment ทำงานอย่างเดียว
อ่าถูกต้อง
แต่กับน้องลิสเนี่ยเขาจะมี moment ไปกินข้าวกับทั้งคุณพ่อเฮดิกับคุณพ่อ่บาบินอ่ากับเออลูกพี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมามัน
ทานข้าวอย่างเงี้ยเออ ใช อ่ะ เอาอย่างนี้ละกัน สมมุติว่า
มันคนละ moment น่ะ
สมมุติแอดกิฟเราไม่ต้องตีประเด็นไปเรื่องที่ว่า เฮ้ย จะมีการคบหาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
เออเออเออ
เรามองแค่ว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ย ก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกว่าคนอื่นแล้ว
ถูกต้อง
ด้วยสายงานที่มีโอกาสเจอกันบ่อย ด้วยใต้ผลิตภัณฑ์ที่มีโอกาสเจอกันบ่อย
อืม อืม
มันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีความสนิทมากกว่าคนอื่นได้
ใช่
มองแค่มุมเพื่อนพอเลย อันนี้ไม่ต้องมองไปไกลเลย ก็เป็นไปได้ว่าเขามีโอกาสที่จะสนิทกันมากกว่าท่านอื่น
ใช่
ใช่ไหม
แล้วการที่เขา support จี บี เอ ของเขาเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติ
มันเรื่องของเขาเลย
เรื่องปกติ
ใช่
แล้วก็จะสนิทกันมากขึ้นอะไร มันก็เป็นความสัมพันธ์ในอีกขั้นหนึ่ง
ถูกต้อง
เนาะ เพราะว่าน้องเราก็น่ารักมีมารยาทด้วย เพราะฉะนั้นก็คือแบบ
ถูกต้องโอ๊ยใครอยู่ใกล้ก็หลง หลงใหลกันหมดอะเอ
หลงหลงเออ มันก็ไม่ได้แบบ
อ อานึก
อะไร
นึกง่าย ๆดูทุก
แปลก
ทุกคนที่นั่งฟังอยู่ในขนาดอยู่ไกลไกลยังหลงน้องเลย
จริง
<chuckles> แล้วคนอยู่ใกล้จะมี แหม ห้ามใจไหวได้เช่นไรนะครับ
ก็นั่นไง ก็อย่างวนกลับไปที่แอดบอกว่าคนตั้งประเด็นเนี่ยมันมีอยู่สองกลุ่มเท่านั้นแหละ อย่างที่เล่าไปนะคะเพราะจริงๆอ่ะ
อื ม
การที่มีคนรักน้อง support น้องไม่น่าเป็นประเด็น
ไม่น่า ไม่น่า
ใช่ไหม ไม่น่าเป็นประเด็นเออ
น่าจะดีใจ
น่าจะดีใจมากกว่า
ที่น้องจะเติบโตขึ้นไปแบบ เออ
แต่ก็โอเคแหละ คลิปนี้มันก็ทำให้เห็นบทเรียนว่าคนเรายิ่งสูงยิ่งหนาว ก็อย่างที่บอกว่าน้องลิสของเราเนี่ย มีทั้งคนรัก หรือแม้แต่ไม่ได้ทำตัวให้ใครเกลียดก็ยังมีคนเกลียด
อืม ถูกต้อง
มันก็เป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะยิ่งน้องยิ่งดังอย่างเงี้ย ก็จะเจออะไรแบบนี้แหละเยอะแยะ
ถูกต้อง
แล้วก็จุดชนวนให้มีคนมาถกเถียงกันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนอีกแล้ว
เรื่องพวกนี้แหละทำให้น้องดังขึ้นไปอีกด้วยเช่นกัน
อาจจะมีความไม่ตั้งใจแต่ก็ทำให้น้องเนี่ยเป็นกระแสอย่างต่อเนื่อง
ช่วยมาส่งเสริมน้อง
จากทั้งเรื่องดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ก็เถอะนะ
ใช่
อืม
อะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ฟังกันเพลินๆเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ะ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.